เอาเลยครับก็ขอแกบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมชาว GAMER กันทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็เลยก็สู่เกม Attack on Titan ใน part ที่ สอง กันแล้วนะครับเรียกว่า part แรกนะกระแสตอบรับดีเกินคาดมากเลยนะครับขอบคุณคนที่รับชมนะฮะแล้วก็เอ็นดูน้องลูน่าของผมมากนะครับขอบคุณคนมากนะครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับเราจะมาเล่นเป็นตัวละครหลักตัวอื่นกันบ้างนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครที่ถือว่าเป็นตัว bug ของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับก็คือ รีไวล์แอคเคอร์แมน ของเรานั่นเองนะครับเรียกว่าโอ้โหดู stat อ่า skill ของแกดีที่แบบโอ้โหโคตร โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับโอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับขอขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อหรือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคนที่รับชมมากๆนะครับผมโอเคไปครับทุกคน let's go ฮะตอนนี้แบบว่าพร้อมมากแล้วทุกคน มาโอ้โหมันเล่นนานดูซิว่าหัวหน้ารีไวเราจะโหดสักแค่ไหนกันเชียว รู้สึกว่า skill ของรีไวมันจะฟันต่อเนื่องได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าเป็นของรีไวของหรือของเมกาสานะทุกคนมันเล่นนานอ่าสถานตัวแรกที่เราเจอโดดม้ายังไงวะแป๊บนึงโอเค อ่ากดกดเล็งก่อน ไม่ <laughs> เล่นนานแป๊บนึงขอปรับตัวก่อนเด้อสวัสดีครับพี่ชาย กดเล็งคลิกขวาโอเคครับ แล้วก็พุ่งฟันอืมแขนขาดหรือขาขาดวะไม่รู้ มานี่เลยเพื่อนขอฟันหน่อยนี่โอ้โห damage หกพันสองร้อยแรงเกินมานี่เพื่อนเออมาว่ะ โคตรโหดโคตรอันตรายสวัสดีครับพี่เปียกเล็งอะไรวะลืมแล้วโอเคคลิกขวาครับแล้วก็ฟัน ดูเดือดเลือดพล่านจริงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขอทางหน่อย โหมาขวางโอเค นู่นครับอันนี้เป็นหน่วยของเรานะในอ่าตามเนื้อเรื่องนะครับตัวละคร ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ตัวผู้หญิงอ่ะอยู่ในหน่วยของเราครับอ้าวสวัสดีครับพี่ผมทองเยอะมานี่แล้วก็กดเล็งที่อ่าตรงนั้นมีของอุ้ยโอ้โหติดต้นไม้ไอ้บ้า โอ้ด่านนี้ต้นไม้เยอะครับไม่ได้ไม่ได้อุ้ยอ๋อติดอีกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงออกไปจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน เล็งแล้วก็ฟุบ ตรงแขนฝั่งนี้มี โอ้โหติดอีกแล้วว่ะ มันเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึง นี่ครับที่ขาเฮ้ยมีตัวอะไรวิ่งมาวะเฮ้ยมันจับเพื่อนเราแดกแป๊บนึง เอ้ย ฟันที่ขาก่อนเออเอาของมาเพื่อน thank you มาก สองพันเจ็ดร้อย ว่ะ สองพันเจ็ดร้อย แป๊บนึงนะขอไปเอาตัวนี้แทนแล้วกัน ไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> ต้นไม้แม่งเยอะเกิน โอเค มานี่ พุ่งไปแล้วก็ฟันขาอีกข้างหนึ่งขาขาดไปแล้ว จับไปครับมาแล้วก็แขนขอแล้วกันนะเพื่อน สองพันห้าร้อย เสียงเวนเน่แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งมีของขอหน่อยเด้อโอ้โหฟันเขาเรียกว่า <laughs> อะไรวะประสาทเต็มๆเลย มานี่เพื่อนขอหน่อยเล็งครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ โอ้โหหลุดว่ะ มันติดต้นไม้เดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โหเกือบโดนจับไอ้บ้า มานี่เพื่อน โอ้โหติดอีกแล้วอ่ะไม่ได้อุ้ยโอ้โหท้องฟ้าสั่นสะเทือนแป๊บเด้อแป๊บเด้อมันจะตายแล้วอ่ะ มันจะตายแล้วครับมานี่ฟันสา cutscene อย่างเท่โอ้โหกว่าจะฟันได้ติดต้นไม้เอ้ยมองอะไรพี่ พี่มามองอะไรผมผมคือหัวหน้ารีไวแอคเคอร์แมนผมเรียกว่าตัวที่เก่งที่สุด ใน Attack on Titan ก็ได้ มานี่ครับมานี่ครับเกเล็ง ไม่มีของแล้วฟันที่ท้ายทอยแล้วกันเผด็จศึกโอ้ยฟันไหมครับอ้าว เอ๊ะเมื่อกี้เพื่อนฟันให้เราหรือหรืออะไรอ่ะโอเคไปครับขี่ม้าไปต่อ ตรงนู้นน่าจะเป็นอ่าบอสของ map นะครับไม่เป็นไรเราไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า เฮ้ยไททันเจ้าเปียกให้เพื่อนกูหยุดเดี๋ยวนี้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาจับเพื่อนฉันกินไม่ได้หรอกครับ โอเคไปนู่นครับ เพื่อนเราอยู่ในนี้ ในปราสาท ชึบ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรโหดโคตรอันตรายว่ะ สวัสดีไททัน พี่มาแล้วน้อง มานี่ อ่าแขนครับแป๊บนึงเปลี่ยนไปแขนก่อนแขนนี้ของอ้าวฟันขาเฉยมองไม่เห็นโทษโทษ เอ่อเล็ง นี้ฟันอะไรวะฟันขาโอ้โหต้นไม้อีกแล้วต้นไม้เยอะเหลือเกินเพื่อน มานี่ขอฟันขาหน่อยล้มลงไปก่อนล้มลงไปก่อนเอ้ยมาวะ แป๊บนึงอะไรวะ เดี๋ยวกูติดอะไรวะเนี่ย นี่แขนแขนมานี่เพื่อนขอของหน่อยครับขอบคุณมาก อันนี้ท้ายทอยไม่ได้โอ้โหรีวายกูกระเด็นเลย แก ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำหัวหน้ารีวายเสียฟอร์มแบบนี้ไม่ได้มันไม่ถูกต้องเอ้ยโอเคครับ ขากับแขนขาดมาแล้วเพื่อนเหลือที่ท้ายทอยสินะที่ละพัดเด็ดศึกแล้ว เอาว่าโคตรมัน วู้ไปครับเอ่อเหลือตรงไหนวะ ในแมปเหลือสีเขียวตรงนู้นโอเคโอเคครับกำลังไป ฟึบอืมไม่ขี่มงขี่ม้าแล้วรู้สึกไม่ทันใจ ขึ้นไปนี่เอ๋ยมาแล้วเพื่อน สวัสดีครับ ผมมาละเย้เล็งมานี่เพื่อน ฟันที่ขาก่อนเลยแล้วก็เล็งต่อเนื่อง ที่ แขนเรียบร้อยแขนขาดโอ้โห damage แรงจัดๆรีวายของเราแล้วก็แป๊บนึงขามีของครับ ขามีของ เปลี่ยนไปขายมั้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนให้ผมวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เอา ผมว่าจะไปเอาของก่อนมันกดเปลี่ยนไม่ได้เฉยอะไรวะ อ่าน่าจะหมดแล้วป่ะเฮ้ยเหลือไททันตรงนู้นครับไปต่อ มาแล้วสวัสดีครับพี่ มานี่เลย ถึงเวลาเผด็จศึกแล้วอืม ไปไปต่อ ยาวๆครับ อันนี้น่าจะเป็นบอส map ป่ะหมดหรือยังไททันบริเวณนี้ เฮ้ยมีอยู่ใน map ฝั่งนู้นป่ะ นี่ครับโอเค แบบ ฉากโหนสลิงมันโคตรเท่อะ ฟึบไปครับโคตรผิว นี่นี่นี่ตัวแดงครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน พี่มาแล้วน้อง อืมเลงก่อนครับ ชีบแล้วก็ฟันที่ท้ายทอยเอาแขนขาด แขนมันขาดเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยจะมามาดิเว้ยเออโคตรมันว่ะรีวาย damage โคตรแรงเฮ้ยหวัดดีครับพี่ลุกมาทำอะไรเอ่ยลุกมาทำอะไรเอ่ยไม่มีของเลยแฮะไม่มีของแบบเอ้ยมีอยู่นี่ว่าอยู่แขนอ่าขวาครับ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนแขนขวาโอเคได้ละแล้วก็ฟันที่แขนเอ้ามันฟันเอ้าเมื่อกี้มันฟันขาทำไมแขนขาดวะ อะไรกันครับเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ้ามาหัวเราะแบบนี้มันไม่ดีนะน้องอืมมาหัวเราะแบบนี้ก็แขนขาขาดไปดิแล้วก็ฟันที่ท้ายทอยเผด็จศึกเลยละกัน โอเค ไปครับ สวัสดีครับผมเหลือไททันอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งตัวนี่นี่นี่อยู่นี่ แหมกำลังตะลุมบนตุ้มกันเลยนะเพื่อน มาแล้วขอแจมด้วยครับขอหัวหน้ารีวายแจมด้วยอืมชักกระตุกไปหนึ่งทีป่ะ มานี่มานี่มานี่แล้วก็ฟันด้วยขาขาขาดโอ้โหสองพันสามแล้วก็ท้ายทอยฉันขอแล้วกันนะเรียบร้อยไปครับไปต่อเลย ไปต่อเลยโอ้โหเลือดแบบว่าเต็มตัวรีวายแล้วครับดีสีแดงหมดละ แล้วก็ไททันข้างหน้าอีกสองตัวว่ะ มาครับ สวัสดีอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่หรือเปล่าไม่ใช่ครับอยู่ฝั่งนี้โอเคเจอละ มาแล้วโว้ย ขอแจมหน่อยครับใครอยู่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยนี่หว่าไม่เป็นไรหัวหน้ารีวายจัดการเองเพื่อนเออไปครับแล้วก็เลงตัวนี้อุ้ยเฮ้ยมันจะจับกูไม่ได้เอ้ยมันจับเพื่อนเราไม่ได้แบบนี้ต้องรีบช่วยฟันขาโอ้โหน้ำลายกระเด็นเลยกูเมื่อกี้ อ่าแป๊บนึงโอ้โหกระเด็นเฮ้ยมึงทำแบบนี้กับหัวหน้ารีวายไม่ได้ มันเสียฟอร์มครับอืมอุ้ยโอ้โหมันข้างมันข้างโอ้โหกระเด็นเลยกูป้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันข้างมันข้างมันข้างไม่ได้ไม่ได้มานี่มานี่ แบบนี้ต้องเผด็จศึกเลยมันอันตรายโอ้โหมาข้างอะไรกับหัวหน้ารีวายไม่ได้หรอก แล้วก็เหลือฝั่งไอ้อันนี้มันใกล้แบบว่าบอส map นี่หว่าแป๊บนึงผมขอไปจัดการไททันอ่าฝูงนู้นก่อนครับใน map มันมีอยู่ประมาณสี่ตัวด้วยกันโอเค ฝั่งนี้ ฟุบแล้วก็พุ่งไปเออ ไปครับ ชึบ แป๊บนึงนะแก๊สจะหมดเปลี่ยนแก๊สกดเอ่ออะไรวะกดสามเหรอ กดสามเปลี่ยนแก๊สโอเค ชิวครับไปต่อ
正しい選択をすることって
ฝั่งนู้น
結構難しいことだよね。
พุ่งไป ชึบ โอเค นี่ครับฝั่งนี้โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยตัวกระเปียกสองตัวว่ะ อ่ายังไม่ถึงระยะแป๊บนึง เล็งมานี่ อ่าทะเลาะกันเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกันเฉยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้เองน้อง แล้วก็ตามเฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ย พี่ชายคนกลางหรือเปล่าเออขาขาด ไอ้แขนขาดนี่ว่ะ ไปครับฟันต่อเออขาขาดแล้วก็เล็งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มาจากไหนมันมาดูเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนกูนี่ว่าทำอะไรเพื่อนกูครับไม่ได้ไม่ได้ โอเค แป๊บนึงครับตั้งหลักก่อนแล้วก็เล็ง ที่ขามานี่ฟึบเอ๋ยขาขาดแล้วก็ขาข้างนี้ขอนะเพื่อนเออโห หกพันเก้าร้อย damage แรงเกินพี่ชายขอแขนหน่อยครับ โอเคเผด็จศึกแล้วละกันตัวนี้ จะได้ไม่ทรมานนะเพื่อนอืมโอ้โหไม่สีทองว่ะ โหเล่นไปเว้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เล็งตัวนี้ครับ มานี่ ขอแขนนะครับอืมแขนขาดโอ้โหหกพันหนึ่งว่ะอุ้ยโอ้โหกระเด็นกระเด็นอีกแล้วรีวายกูเสียฟอร์มเลยไม่ได้ไม่ได้อุ้ยมันข้างอีกแล้วมันข้างอีกแล้วครับไอหมอนี่ไอหมอนี่มันข้างอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหชนใครวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงขอเผด็จศึกตัวนี้ก่อนอือต่อไปเองเลยเพื่อนต่อไปตาเองละ ขาขาข้างนี้มันมีของขอหน่อยเด้ออืมฟันไปครับสองพัน ไม่เข้านี่หว่า อืมมาดิ โหโคตรเท่ แล้วก็ ขาข้างนี้มันมีของครับขอหน่อยเออแล้วก็แขนได้ปะอุ๊ยอะไรวะติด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  อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง มานี่ครับเผด็จศึกเออสีทองกูหายไปไหนวะ โอเค หมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าเหลือตัวหนึ่งครับเหลือเศษตัวหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บให้หมดก่อนที่จะไปหาไอ้ตัวบอสของแมป สวัสดีครับพี่เปียกมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายใต้ท้องเล แล้วก็เล็งท้ายทอยลาก่อนเพื่อนยากอืมไปครับ ไปหาบอสแมปเลยดีกว่าหมดนะครับไททันในบริเวณเออไอตัวนี้โอ้โห ควันแดงมาเชียวนะเพื่อน ควันแดงมาเชียวนะเพื่อนเฮ้ยทำอะไรวะมึงทำอะไรเพื่อนกูไม่ได้โอ้โหสามพันแปด damage สามพันแปดเลยจะเชื่อ ฟันที่ขาเอ้ยอ้าวฟันเบ้า โอเควืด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 เฮ้ยหลุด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  มันกระดิกกระได <laughs> มันทำอะไรอยู่พื้นไหมเนี่ยหวัดดีเพื่อนนี่เอ้า เอ้า จบแล้วเลย เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเล็งท้ายทอยเหรอวะนึกว่าเล็งแขนมันเฮ้ยทุกคนทุกคนนี่มันน้องลูน่านี่หว่าเฮ้ยเราเจอน้องลูน่าเฮ้ยดีเกินแบบว่าเจอตัวละครที่เราสร้างด้วยครับดูดิน้องลูน่าคนละไซส์เลย หัวหน้ารีไวแบบตัวกระเปียกมาเลยอ่ะโอ้ยครับทุกคนเรามาลุยภารกิจต่อเลยดีกว่านะฮะรู้สึกว่าแต่ท่านบริเวณนี้จะเยอะมากมานี่เพื่อนไททันตัวแรกที่เราเจออย่างนั้นหรือ อากระโดดมาจังไดเนาะโอเค มานี่เพื่อนเลงครับที่ขามีของขอหน่อยเอ้ยจุ๊บมานี่ ฟันเออขาขาดไปก่อนเด้อ แล้วก็ขาข้างนี้ครับมีของเหมือนกัน ขอหน่อยครับพี่ชายโอ้โหกระเด็น มานี่มานี่มานี่อยู่นิ่งๆเพื่อนเอ๋ โอ้โหกระเด็นอีกแล้วกู อีบ้านี่ เอาติดเลยวะติดม้าเหรอ แบบนี้แบบว่าแมปโล่งมากครับไม่มีต้นไม้ให้เราเกาะเลยต้นไม้น้อยมาก หมอที่ว่าฟันโหฉาก cutscene อย่างเท่ หมอที่ว่าขี่ม้าไล่ฆ่าโอเคครับไปต่อ ไปหาเพื่อนตัวนี้ดีกว่าห้าร้อยกว่าเมตร เอ๊ะก่อนไปเดี๋ยวแป๊บนึงขอแวะจัดการไททันพวกนี้ก่อนครับ คือแบบนี้ไม่เหมาะที่ว่าใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเลยครับทุกคนมันไม่มีอ่าของให้เกาะเลยแต่ว่าโล่งมาก คงต้องขี่ม้าไปเกาะพวกไททันเอาครับ สวัสดีเพื่อนเลงก่อนเลยมานี่ มานี่เลยครับฟันที่ท้ายทอยอืมเอ้ยไม่ไม่ตายได้ไงวะอุ้ยหลุดมานี่เลยเพื่อน หยออืมไปก่อนเลยมาครับเรียกม้า ใช้ไม่ได้จริงด้วยแฮะ ม้าอยู่ไหนอุ้ยอะไรวะโอเคอยู่นี่เนี่ยใช้เครื่องเครื่องย้ายสามมิติแล้วได้แล้วได้ได้แล้วได้แล้วนะครับลิ้นพัน เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมานี่เพื่อนขอเลงก่อน เลงที่ท้ายทอยแล้วกันมันไม่มีของให้เราเก็บครับ ไม่มีของเราก็จัดการเลย โอเคตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ
が正しいからって分かりゃしない。
สวัสดีครับพี่ชายมาทำอะไรคนเดียวตรงนี้ ฟันที่ขาก่อนเลยเออล้มลงไปก่อนนะเพื่อน มานี่ตัวแอนเลยตัวแอนเลยแล้วก็ฟันที่ไข่ข้างหนึ่งแขนแขนไปสองข้างแล้วต่อไปก็ที่แขนข้างนี้ขอละกันเด้อไปครับเลงต่อ แล้วก็ที่ท้ายทอย สวยงาม มาครับเรียกม้า ไปนู่นดีกว่าไปช่วยเพื่อนครับ เอ๊ะตรงนี้มีไททันแบบว่ากำลังจู่โจมเพื่อนเราอยู่ครับไม่ได้ไม่ได้ผมต้องไปช่วย แป๊บหนึ่ง เล็ง ฟึบอย่าปัดที่ขาก่อนครับจะได้เสียการทรงตัว โอเค แล้วก็ที่แขนตรงนี้ มีของเอาฟันที่ขาเฉยแป๊บเด้อแป๊บเด้อหลุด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  เออตัวแอนตัวแอนแป๊บนึงขอของหน่อยเพื่อน มานี่โอเค thank you มาก แล้วก็อุ้ย โอ้โหเพื่อนกระเด็นเลยอืมฟันที่แขนครับไอตัวกระเปียกนี่ไอตัวกระเปียกนี่โอ้โหมันจับกูไม่ได้ไม่ได้ คนอะไรวะโอเคคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวารีไว้อย่าพึ่งอืมโอ้โหตัวกระเปียกนี่ไม่ได้ไม่ได้เล็งกูเอามึงก่อนเลยละกันเอามึงก่อนเลยละกันมานี่เลยเพื่อนโอเคเหลือตัวนี้ครับ มานี่มานี่ฟันที่ตายโถยโอ้โหเสียฟอร์มเลยรีวายกูโอเคกดเลขสองฮิวกันครับ จัดไป แล้วก็เอ้ยอะไรวะใน map ไททันเต็มเลยแป๊บนึงเรียกม้าก่อน มาเจ้าม้าม้ากูอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ ไปจัดการอ่าตัวนี้ก่อนแล้วกันฝั่งนี้อ่าสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชายเลงก่อนเลยมานี่ที่ขาข้างนี้ไม่ของขอหน่อยแล้วกันอืมมาดิ แล้วก็เลงที่ขาอีกข้างอืมจะได้ไม่ต้องเดินนะเพื่อน แขนก่อนครับฟันที่แขนทรมานอย่างช้าๆอ้าวฟันไม่ถึง ฟันวืดเฉย มานี่มานี่เพื่อน ฟันที่ขาโอเค โอ้โหกระเด็นอีกแล้ว รีวายกู มานี่เพื่อนฟันที่ไปไปเผด็จศึกเอ๋ โอ้โคตรมันว่ะพุ่งไปเลยตัวกระเปียกนั่น ชึบ ปุ๊บแล้วก็เลงไอ้ตัวกระเปียกเอาตัวกระเปียกก่อนเลยแม่งแสบมากนี่โอเคแล้วตัวนี้ครับมานี่มานี่ เจ้าพวกไททันเออ เลงอุ้ยเฮ้ยตัวกระเปียกใหม่แล้วมึงมาอีกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่ว่างยังไม่ว่างเอ้ยมันมาเฮ้ยมันมาเร็วมากมันมาเร็วมากโอ้โหเกือบแล้วกู จะโดนจับรอบสองไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันเดี๋ยวโดนจับอีกเผด็จศึกตัวนี้เลยละกันแล้วก็มานี่ไอตัวกระเปียกคิวเองเลยเพื่อน ถึงคิวเองแล้วอ้าว อ้าวตายแล้วเหรอ ตายตอนไหนวะ หรือว่าเราฟันโดนมาเมื่อกี้ ไปไหนพี่ชายจะวิ่งหนีไปไหนเลงมากูเกาะที่ขามึงละ จะหนีไปไหนเพื่อนฟันอืออ้าวไม่เข้าโอเคขาดอยู่ มานี่หยอยเออโหหกพันสี่ หกพันสี่เอาวะ อ้าวโหแม่งลงลงลงไปก่อนฟันไม่โดนเลย มานี่เพื่อนฟันที่ขาครับ โอ้ย damage แรงจัดจ้านจัด หยอยฟันโอ้โห โอเค มานี่เพื่อนโอ้โหกระเด็นอีกแล้ว คือมันจะมี มันจะไม่มีพลาดไหนที่กูไม่กระเด็นบ้างไหมเนี่ยอืมอ๋อ โคตรสุดอ่าสวัสดีครับพี่เบิ้ม โอเคเล็ง ขามีของนี่แหว่า ขอเลยละกันนะเอออ้าวฟันไม่เข้าโอ้โหเอ้ยขาแข็งนะเราอ่ะขาแข็งนะเราอ่ะ มานี่เพื่อน โอเคของหมดแล้วครับเผด็จศึกเลยละกันเอ้ยโอ้โหแป๊บนึงอันนี้ใกล้ไปอันนี้ใกล้ไป เย้ย พุ่งแป๊บอ้าวหลุดโอ้โหสลิงหลุดเฉยมานี่เพื่อนอืมฟันแขนขาด โอเค มาครับเล็งที่ท้ายทอยเลยเผด็จศึกเลยละกันโอ้โหทองแดงสีอย่างกากเอาไอตัวกระเปียกนี่ว่าหวัดดีเพื่อน มานี่เลย มามามาเดินอะไรดุ่มๆตรงนี้คนเดียวเฮ้ยมันวิ่งเร็วมากไอหมอนี่ไม่ได้หรอก โอเค ไปเรียกม้ามาต่อ อ่าอยู่ฝั่งนี้ ไปครับ ใช้สลิงเลงครับป่ะ มานี่มานี่แขนข้างขวามีของเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดแป๊บนึง ขอของหน่อยครับนี่นี่โอ้โหแม่งต้นไม้ มานี่เพื่อนขอของหน่อยครับอืมแขนขาดโอเค ฟึบแล้วก็เล็งที่ท้ายทอยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา ไปครับไปต่อ มาเจ้าหมาน้อย ไปฝั่งอ่าฝั่งนี้แล้วกันโอเคทุกคนมาถึงแล้วครับเหลือไททันสามตัวจงบริเวณนี้ ใช้สลิงไม่ได้ฮะ โอเค มาแล้วเพื่อนไอตัวกระเปียกเลงเลย มานั่งเล่นอะไรตรงนี้คนเดียวเดี๋ยวพี่ไปส่งนะน้องอืมกลับบ้านไปโอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านเอ้ยเออร์วินสีม่วงอะไรวะ อ้าว เอาคืออะไรวะสีม่วง ควันสีม่วงมันคืออะไรวะทุกคนผมจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดู Attack on Titan นานไม่รู้ว่า ควันแต่ละสีมันมีความหมายว่ายังไง ฟุบ เออรู้แต่ว่าสีแดงมันภารกิจล้มเหลวใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ มานี่เลยเพื่อนอืมฟันที่ขาครับ แล้วก็ เว้ยมันข้างมันข้างไอ้หมอนี่ มานี่เลยเพื่อนฟันเออพุ่งไปรีไวเอ๋มาว่ะ โอเคเอายังไม่ตายเหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวกระเปียก มึงมาตอนไหนวะเนี่ย มานี่เออ เดี๋ยวทุกคนผมเพิ่งสังเกตนี่มันนี่มันน้องลูน่าของเรานี่หว่าเฮ้ยน้องลูน่ามาทำภารกิจด้วยว่ะ ดูดิโหขี่ม้าโคตรน่ารัก น่ารักเกินมาน้องลูน่าเรามาได้แบบว่าไปฆ่าตัวบอสเลยดีกว่านะครับจะได้ว่าไม่เสียเวลาแป๊บหนึ่งก่อนจะไปฆ่าบอส ขอจัดการไอ้ตัวกระเปียนี่ก่อนไม่ได้มันทำเจ็บแสบไว้มากมานี่เพื่อนอ่าวิ่งมาอย่างไวเลยนะ มานี่โอเค ห้าพันเก้าครับไป เราไปประเด็จศึกไอ้ตัวบอสในแมปเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวอะไรสั่นสะเทือนวะโอเค ไปน้องลูน่าลุย attack สวัสดีโผล่มาแล้วพี่เบิ้มไฟเยอร์ของเราเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขาข้างขวามันทำไมมันเรืองแสงวะ เดี๋ยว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 โอ้โหชิบหายละกูโดนจับรีไวเฮ้ย ฟันฟันฟันเอ้ยมือขาดไปดี กูเกือบตายแป๊บนึง เปลี่ยนอันนี้กดฮิวโอเคเอ้ยโอ้โหโดนจับต่อเนื่องชิบหายแล้วอย่าพึ่งเพื่อน เออโอ้โหรีไวกูเกือบตายพุ่งพุ่งก่อนพุ่งก่อน พุ่งนี้ก่อน ฮิวอ่ากดสองโอ้โห มันคำรามเอ้ยมันโอ้มันโอ้โห อุ้ยเอาว่ะ skill รีไวช่วยชีวิตไอหมอนี่ร้ายกาจเหลือเกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันข้างมันข้างมันข้างหมอนี่ นี่ฟันที่ขาครับ เออ ขาขาดโอ้ยไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับ เล็งที่ขาฟัน ฟุบอ้าวฟันวืดอะไรวะ มานี่เพื่อนฟันที่ขาเออขาขาดโอ้โหแบบว่ารีไวฟันแรงมาก ปกติเอฟตัวบอส map นะครับมันฟันเข้ายากมากเอาฟันวืดแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอืมโอ้ยรุนแรงจัดรุนแรงมาก อ่าโอเค มานี่เลยเพื่อนแขนขาดสักทีเหอะ โอ้ยแขนในแข็งมากอึดเกินแขนขาดสักทีไม่เข้าเลยเหรอ เกินไปไหมมันเกินบุยมุย มันเกินบุยมุยโอ้โหไม่ได้อันนี้อะไรวะใบมีดกูจะหักหรืออะไรวะแป๊บนึงนะเปลี่ยนแก๊สเร็วๆมันมามันมารีไวรีไวรีไวมึงมึงเปลี่ยนคอต่อหน้ามันเลยโอ้โหเรียบร้อยกูเฮ้ยไม่ใช่อ้าวเพื่อนโดนแทนเพื่อนโดนแทนไม่ได้อย่ามาจับเพื่อนผมโอ้โห มานี่มานี่มานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฟันแขนก่อนครับอุ้ยมันข้างละมันข้างละหลุดเลยหลุดเลยหมานี่มันฟันที่แขนโอ้โหไม่เข้าแต่ว่าจะหลอดเลือดมันจะหมดแล้วนะหลอดหลอดเลือดมันจะหมดแล้ว แขนขาดเรียบร้อยครับ เหลือแขนฝั่งนี้ขอหน่อยเพื่อนฟันหน่อยครับมาลุมบลุมมาตุ้มบลุมมาตุ้มฟันท้ายทอยโอ้โหไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยครับแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นมะเร็งที่แขนก่อนดีไหมแขนก่อน ฟันยากมาก มานี่ฟันอือเข้ายังวะไม่เข้าเลยโอ้โหไอหมอนี่ไอหมอนี่มันอึดมากมันอึดเหลือเกินเรียบร้อยว่ะโหเรียกว่าไม่ขนามือหัวหน้ารีไวของเราเลยครับ เรียกว่าใบมีดหักเลยทีเดียวโอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปพร้อมกับรีไวยืนคู่กับน้องลูน่าของเรานั่นเองนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าวู้โคตรน่ารักอ่ะน้องลูน่า